คนพิการไม่ใช่ผู้ไร้ความสามารถหากได้รับการส่งเสริมและโอกาสที่ดีจากสังคม ด้วยการให้พัฒนาและสร้างอาชีพแก่พวกเขา ดังพระราชดำรัสพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชทานไว้เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 ความว่าเราไม่ควรให้ปลาแก่เขา แต่ควรจะให้เบ็ดตกปลาและสอนให้รู้จักวิธีตกปลาจะดีกว่า
อยากให้สังคมนะคะลองเปิดใจแบบว่าช่วยรับฟังผู้พิการทางด้านสายตานะคะว่าแบบว่าหลายคนอาจจะมีความสามารถแบบ ที่ดีมากในทางด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการหรือว่าเรื่องกีฬาอย่างเงี้ยค่ะลองเปิดใจดูค่ะ
ที่นี่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มูลนิธิพระมหาไถ่ได้ให้ความช่วยเหลือคนพิการเป็นจำนวนมาก ทั้งด้านการจัดการศึกษา การฝึกอาชีพ บริการจัดหางาน รณรงค์ด้านการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของคนพิการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นการให้บริการแบบประจำ เนื่องจากคนพิการส่วนใหญ่มีฐานะยากจน จะต้องหางบประมาณเพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการ โดยมีการรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงการขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
คือเราถือว่าเป็นโรงเรียนที่โชคดีมากๆที่ท่านได้รับโรงเรียนเราไปอยู่ในพระราชูปถัมภ์ท่านก็ได้มาก่อตั้ง บัญชีนะครับให้กับโรงเรียนเราชื่อทุนบรมราชกุมารี แล้วเราก็ตั้งกองทุนเนี้ยในการที่จะเชิญชวนคนที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคในกองทุน และทุกๆปีเองเราก็จะมีการรายงานการดำเนินงานประจำปีทุกปีให้ท่านได้ทราบว่าในแต่ละปีเราทำอะไรบ้าง เรายังเข้าเฝ้าแล้วก็กราบทูลเรื่องของเล่มรูปเล่มให้กับท่านได้รับชมด้วยครับ
เพื่อให้คนพิการได้พึ่งพาตนเอง มีคุณภาพชีวิตที่ดี รวมทั้งมีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัว จึงมีการจัดกิจกรรมจิตอาสามากมายเกิดขึ้น เช่น การร่วมเลี้ยงอาหารแก่เด็กนักเรียนผู้พิการทางสายตา และมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น สร้างจิตสำนึกให้ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นผู้ให้ และยังเป็นการแสดงออกถึงการมีจิตอาสาที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมร่วมกัน
หนูชอบที่นี่เพราะว่ามีเพื่อนที่ดีแล้วก็มีคุณครูที่คอย support ค่ะให้กำลังใจอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าความโชคดีแหละของโรงเรียนเราเป็นองค์กรที่มีทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุน เราเคยได้ขอความร่วมมือจากกอรมนที่ชลบุรีนะครับ เรื่องของวิชาทางการทหาร ไปฝึกวิชาทางทหาร แบบง่ายๆ เช่นเรื่องการโดดร่ม เรื่องระเบียบแถว เรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งเด็กเราชอบมากแล้วก็อยากจะไปอีก
โรงเรียนพระมหาไถ่เนี่ยต้องถือว่าเป็นหน่วยงานให้คุณค่าแล้วก็ให้ประโยชน์กับสังคมค่อนข้างสูง ทุกหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยผมว่าปัจจุบันนี้เขาเล็งเห็นในเรื่องของ การที่จะ ทำให้สังคมเนี่ยมันมี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา คือองค์กรสาธารณกุศลด้านคนพิการ ที่ดูแลผู้พิการกว่า 800 คนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ท่านผู้ชมสามารถช่วยบริจาคข้าวสารอาหารและของใช้จำเป็นต่างๆ เพื่อต่อลมหายใจให้คนพิการให้ท้องอิ่ม มีแรงสู้ชีวิตต่อไป หรือท่านใดจะสะดวกบริจาคเป็นเงินได้ที่เลขบัญชีโรงเรียน 669-210-7874 ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี ทุนบรมราชกุมารีเพื่อคนตาบอด 2536 กอรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th Call Center 1374 สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง